วันนี้นะธันวาไม่มีอะไรทำแล้วนะ จะมานั่งอ่านโพสต์ในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม หน้าตาดีขี่บิ๊กไบค์สายบันเทิงนะท่านผู้ชม มากันที่โพสต์แรกเลยนะท่านผู้ชม อันนี้ของพี่ B อันอันนะครับ มาโพสต์กันในรูปMV Agusta นี่ตามรูป MV Agusta เขาเรียกว่า Dragster ป่ะ น่าจะ Dragster 800 WR นะครับ3สูบนะ ปกติสาย Naked Bike เติมเต็มถังเท่าไหร่ก็Naked Bike มันก็น่าจะประมาณ 13-15 ลิตรเหมือนกันนะครับก็น่าจะประมาณ 3 4 500 นะครับ ไปกันต่อโพสต์ต่อไปครับ ปางอุ๋งอากาศดีมากนะ อันนี้พี่คนนี้เคยเห็นใน Facebook ผ่านมานะเขาจะเป็นสไตล์ motard ผมนึกว่าเป็นวิดีโอของ ต่างประเทศนะ บอกเลยว่าโคตรสุดประเทศนะครับนี่อะไรแต่งเขาโคตรเทพนะแต่ละคันแต่ละชิ้นเนี่ยคือสุดๆนะ มากันต่อที่นี่เลย หาเพื่อนออกบ่อยๆ ออกทุกวันสาวๆ ได้ยิ่งดีนะ สมุทรปราการโซนบางพลี หน้าตาจะดุแต่ friendly นะ อันนี้เขาขี่รุ่นอะไรเนี่ยเขารับสักลายด้วยนะ ใครสนใจก็นี่ชนทิชาแซ่ตันนะ ไปติดตามกันนะ รับสักลายนะ ไปต่อช่วงนี้เพื่อนเลิกขี่ไม่รู้ทำไมนะ เวลาออกคลิปบ่นกัน ว่าตามไม่เคยทันเหนื่อยใจนะพี่วิสุทธ์นะ ขี่ S2 เนี่ยสุดประเทศอีกแล้วนะครับนะ S2 ของเขานี่คือบอกเลยว่าแต่งอะไหล่โคตรเต็มมาผลอายเลยรถผมเดิมนะ ไปกันต่อนะ อายุ 16 ก็เป็นแค่ตัวเลข สุดจัดนะครับ สมัยผมอายุ 16 นี่ผมยังไม่มีบิ๊กไบค์ขี่เลย ยังขี่เวฟอยู่เลยนะท่านผู้ชม นะ มาต่อที่หาเพื่อนกินนมจับ เดี๋ยวมานะ แป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำแป๊บ ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว สบายมือขึ้นเยอะ ไปกันต่อ BB ไบกี้ตัวน้อยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ชื่อ B ค่ะ ขับอยู่โซนชลบุรี อันนี้ขี่ CBR 650R นะครับ ก็ใครที่อยู่ชลบุรี ไปขี่กับเธอได้เลยนะครับ ชวนกันไป มากันต่อที่หาเพื่อนขี่รถค่ะ เพราะมีผัวแล้ว อันนี้หาเพื่อนนะเพราะเขามีแฟนแล้วนะครับ คนโพสต์ไม่มีรถ คนมีรถไม่ค่อยขี่ เน้นโชว์รถค่ะ ไม่เน้นโชว์นม กลุ่มรถก็ต้องโชว์รถ ไม่มีเวลาขี่จนต้องขายไปคันหนึ่ง R1 กับ 09 เป็นรถที่ดีขี่สนุก ก็อย่างรวยนะครับ มีทั้ง R1 มีทั้ง MT09 โคตรสุด แล้วรถแมคโครมาทำไมตอนนี้เนี่ย